คนเฮงซวย นานๆเราอาจจะเจอที แต่คนงี่เง่านี่สิคะ เราสามารถเจอได้ทุกที่ทุกเวลา เราจะต้องรู้จักเขา เข้าใจเขา และก็รับมือให้ได้ ชีวิตและภารกิจใดๆ มันจะได้ลื่นไหลอย่างไม่มีสะดุด คนทุกคนในโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่เป็นคนงี่เง่าทั้งสิ้น ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ความหมายของคำว่างี่เง่าในหนังสือเล่มนี้ก็คือคนที่ไม่ได้คิดเหมือนกับเรานั่นเอง พอเวลาที่เราเจอคนที่ไม่ได้คิดเหมือนกับเรา เรามักจะมองว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเป็นคนที่งี่เง่า และก็ในทำนองเดียวกันนะคะคนเหล่านั้นก็จะมองว่าเราเป็นคนงี่เง่าเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าเราไม่ได้คิดเหมือนกันกับเขานั่นเอง นี่แหละค่ะ คือสาระสำคัญของหนังสือเล่มนี้นั่นก็คือ คนทุกคนมีลักษณะเฉพาะของแต่ละคน ถ้าหากว่าเราเข้าใจลักษณะเฉพาะของเขา รวมไปถึงเข้าใจตัวเราเองด้วย เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างลื่นไหล ทำอะไรก็ไม่สะดุดนั่นเองนะคะ และคนส่วนใหญ่หรือว่าประมาณ80%จะมี2สีอยู่ในตัวมีเพียงแค่คนส่วนน้อยเท่านั้น หรือว่าประมาณ5% ที่มีสีใดสีหนึ่งที่โดดเด่นเพียงแค่สีเดียว ส่วนอีก15%จะมีทั้ง3สีผสมกันไป แต่ก็ไม่ได้มีสีไหนสมบูรณ์แบบนะคะ คนแต่ละสีต่างก็มีจุดแข็งจุดอ่อนนะ ไม่ได้มีสีไหนที่ดีที่สุดก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ดังนั้นค่ะ ความเข้าใจในความแตกต่างก็จะทำให้ทุกสถานการณ์นั้นลื่นไหลด้วยการช่วยเหลือเกื้อกูลกันของแต่ละสีนั่นเอง การเรียนรู้ลักษณะของคนสีอื่นก็จะทำให้เราสามารถอยู่ร่วมกันกับคนสีนั้นได้ดีมากยิ่งขึ้น เมื่อรู้แล้วว่าทุกคนมีความแตกต่างก็คือว่ามีส่วนผสมของสีที่แตกต่างกัน ดังนั้นค่ะ ก็จะเป็นการดีมากเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราได้เรียนรู้ลักษณะของคนแต่ละสี และก็ปรับ mindset ของเราให้สามารถอยู่ร่วมกับสีอื่นได้ ทีนี้เรามาเริ่มทำความเข้าใจกับมนุษย์ 4 ประเภทนะคะ ได้แก่ 1 คือคนกลุ่มสีแดง 2 คือคนกลุ่มสีเหลือง 3 คือคนกลุ่มสีเขียว และ 4 คือคนกลุ่มสีน้ำเงินค่ะ มนุษย์สีแดงนะคะ จะเป็นคนที่ขี้โมโห มีความบ้าบิ่น ทะเยอทะยาน มุมานะ แต่ก็มีแนวโน้มที่จะอารมณ์ร้อน ไม่ได้คิดหน้าคิดหลัง หรือว่าชอบเป็นผู้นำ คุณจะสังเกตเห็นคนสีแดงได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าคนประเภทนี้ไม่ได้ปกปิดความเป็นตัวเองเลยนิดเดียว คนสีแดงเขาจะอยู่เฉยๆไม่เป็น และก็มีความมุมานะมาก มีเป้าหมายในชีวิตแบบที่คนอื่นอาจจะถึงขั้นคิดไม่ออกว่าเป็นไปได้ยังไง เนื่องจากเป้าหมายของคนกลุ่มนี้จะสูงมากและก็ดูเหมือนกับว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะไปถึง แต่คนสีแดงนะคะ เขาจะลุยไปข้างหน้าอย่างเดียวเลย กดดันตัวเองมากยิ่งขึ้น และก็แทบจะไม่เคยยอมแพ้เลย พวกเขาเชื่อว่าตัวเองไม่เคยเป็นสองรองใคร และก็เชื่อเหลือเกินว่าพวกเขาทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น ถ้าเกิดว่าทุ่มเททำจริงจัง คนที่เป็นสีแดงอยู่เยอะ ก็จะชอบพบปะผู้คน มุ่งมั่นที่จะทำงาน และสนุกกับความท้าทาย ตัดสินใจเร็ว และมักจะพร้อมรับบทผู้นำและความเสี่ยง สิ่งที่คนทั่วไปเห็นเหมือนกันก็คือ คนสีแดงเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ คนเหล่านี้พร้อมจะกุมบังเหียน และก็แสดงความเป็นผู้นำอย่างเด่นชัดมาก คนสีแดงจะมีความมุมานะมาก มากซะจนสามารถฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างที่ขวางกันได้ และคุณสมบัติที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดแบบนี้ ก็เหมาะกับสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะคะ ถ้า CEO หรือว่าผู้นำจะมีความเป็นสีแดงอยู่เยอะมาก ทุกสิ่งที่คนสีแดงทำก็จะมีลักษณะของการแข่งขันร่วมอยู่ด้วย แต่ถ้าจะบอกว่าพวกเขาชอบความท้าทาย และการแข่งขันอยู่ตลอดเวลาก็ไม่น่าจะถูกต้องทั้งหมด แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เล็งเห็นโอกาสที่จะชนะ แล้วทำไมจะไม่แข่งล่ะ รูปแบบจริงๆของการแข่งขันเป็นยังไงก็ไม่สำคัญ แต่ความจริงที่ว่าได้แข่งต่างหากที่ทำให้คนสีแดงวิ่งไม่หยุดเลยค่ะ แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าคนสีแดงเป็นยังไง ไม่ว่าจะเป็นคนที่พูดเสียงดังที่สุดนั่นแหละค่ะคือคนสีแดง ใครที่ใส่อารมณ์เต็มที่เวลาที่อธิบายอะไร นั่นก็สีแดง ใครที่ตอบคำถามเป็นคนแรกเป็นประจำ นั่นก็สีแดงอีก ใครที่ชอบแสดงความคิดเห็นอย่างฉาดฉานได้ทุกเรื่อง นั่นก็สีแดงเช่นกันค่ะคนสีแดงเป็นคนที่พร้อมจะพูดตรง ถ้าหากว่าใครถามอะไร คนประเภทนี้นะคะ ก็มักจะตอบตามที่คิดแบบไม่อ้อมค้อมเลย เพราะมองไม่เห็นความจำเป็นที่ต้องเสียเวลาพูดอะไรเยอะแยะที่ไม่ได้มีประโยชน์ แล้วเมื่อไหร่ที่ความคิดอย่างหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวของคนสีแดงนะคะ คือทุกคนจะสามารถรู้ได้ทันที คนสีแดงเขาจะแสดงความคิดเห็นได้เกือบทุกเรื่อง และก็พูดได้อย่างฉาดฉานมากแล้วข้อสังเกตที่คนเห็นตรงกันก็คือ คนสีแดงตรงไปตรงมามาก เพราะว่ากล้าแสดงความเป็นตัวตนให้คนอื่นเห็น และก็ไม่เข้าใจว่าจะเรื่องมากกันไปทำไม ถ้าหากว่าคุณต้องการใครสักคนที่พลังเหลือล้น คุณอาจจะเชิญคนสีแดงเข้ามาร่วมทีมหรือว่าในกลุ่มงานก็ได้ คนเหล่านี้สู้ไม่ถอยเลยนะคะ ขณะที่คนอื่นยอมยกธงกันหมดแล้ว ถ้าเกิดว่าพวกเขามุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จยังไงก็ต้องสำเร็จให้ได้ แต่งานที่น่าเบื่อหรือว่าทำไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรขึ้นมา อาจจะไม่ได้รับความสนใจจากคนสีก็ได้นะคะและคนสีแดงก็มักจะมองตัวเองแบบนี้นะคะ ก็คือมีความมุมานะ มีเป้าหมาย มีความทะเยอทะยาน กล้าตัดสินใจ ชอบการแข่งขัน ไม่พึ่งพาใคร มีความฉับไว มีความมุ่งมั่น ใส่ใจเรื่องของเวลา ช่างโน้มน้าวคนอื่น มีปณิธานอันแรงกล้า และก็เน้นที่ผลลัพธ์ คนสีแดงมองว่าเวลาคือเงินนะคะคำว่าเร็วหมายถึงดีสำหรับคนสีแดง ถ้าคุณกำลังประชุมอยู่ แล้วจู่ๆสังเกตเห็นใครสักคนหนึ่งกำลังยุ่งอยู่กับการทำอะไรสักอย่าง นั่นอาจจะเป็นคนสีแดงที่หมดความสนใจในการประชุมก็ได้นะคะ และสำหรับคนสีแดงนะคะ งบประมาณที่เป็นไปได้จริง คืองบประมาณสำหรับพวกใจปลาซิว ถ้าเรายังไม่ได้ฝืนตัวเองจนถึงจุดแตกหักก็หมายความว่าเรายังไม่ได้พยายามอย่างถึงที่สุด คนสีแดงเขาจะชอบภารกิจที่ยาก ฉะนั้นนะคะระดับความทะเยอทะยานจึงไม่มีขีดจำกัด ความสามารถในการบริหารจัดการสถานการณ์หรือว่าความท้าทายที่ยากๆ คือคุณลักษณะที่บ่งบอกตัวตนของคนสีแดงได้เป็นอย่างดี ลองคนที่มีความเป็นสีแดงได้ตั้งเป้าดูนะคะ ก็จะมีอะไรหลายอย่างเลยค่ะที่เกิดขึ้นตามมา อย่างแรกเลยก็คือว่าคนสีแดงจะอยากรู้ว่างานเนี่ยจะเดินไปได้ดีแค่ไหนถ้าหากว่าปัจจัยแวดล้อมทุกอย่างมันลงตัว ถ้าเราทำทุกอย่างได้ตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ แล้วก็พยายามมากขึ้นอีกหน่อย ผลลัพธ์จะต้องออกมาทึ่งอย่างแน่นอน นี่หมายความว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่อยู่ต่ำกว่าความเป็นเลิศถือว่าน่าเบื่อ แม้ว่าคนทั่วไปจะมองกันว่าเป็นระดับที่ไม่สามารถไปถึงได้ แต่อย่างน้อยนะคะ มันก็มีความไปได้นะ แม้ว่าจะน้อยมากก็ตามสำหรับคนสีแดงแล้วไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้นั้น ทุกอย่างเป็นไปได้ แค่อาจจะใช้เวลาอีกนิดหนึ่ง ความทะเยอทะยานที่อยู่ในสายเลือดของคนสีแดง ไม่ควรจะถูกเข้าใจว่าเป็นความกระหายอำนาจ เพียงแต่นะคะ คนสีแดงเขาไม่ได้มีปัญหากับการอยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจ เพราะพวกเขาปราศจากความกลัว อย่างสำนวนที่บอกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาว อันนี้ไม่ได้ทำให้คนสีแดงสะทกสะท้านเลยนะคะ แต่สำหรับคนสีแดงอำนาจเนี่ยไม่ได้จบที่ตัวมันเอง อำนาจแค่ช่วยเปิดทางสะดวกให้คนที่ชอบตัดสินใจเอง และไม่ต้องรอใคร และคนสีแดงก็ไม่ได้สนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับสิ่งที่ตัวเองทำ สนแค่เพียงอย่างเดียวคือว่าตัวเองคิดยังไง คนสีแดงจะชอบริเริ่มสิ่งใหม่ แล้วก็มีปณิธานอันแรงกล้า เขาไม่ได้กลัวการตัดสินใจในเวลาที่ทุกคนกำลังลังเล และก็กำลังพิจารณาถึงเรื่องความเสี่ยงต่างๆ นิสัยที่ปราศจากความกลัวเนี่ยค่ะทำให้คนสีแดงกล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่คนอื่นลังเล ลักษณะนิสัยแบบนี้ก็จะเห็นได้ชัดเมื่อสิ่งต่างๆ เริ่มไม่สู้ดีนักนะคะ ซึ่งคนสีแดงมักจะไม่ได้สะทกสะท้านกับตัวเลือกยากๆ หรือว่าการตัดสินใจที่ดูลังเลหน่อยนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอะไรที่ผู้ประกอบการจำนวนมากเป็นคนสีแดง เพราะว่าการสร้างธุรกิจใหม่ท่ามกลางสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันนี้ไม่ใช่สิ่งที่คนใจเสาะจะสามารถทำได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นแนวคิดธุรกิจแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายนะคะ ที่จะมีคนที่แข็งแกร่งคอยคุมหางเสือ เพราะการผลักดันให้สิ่งต่างๆเดินหน้าได้ ก็จำเป็นที่จะต้องอาศัยจิตใจที่เข้มแข็ง อาศัยใครสักคนที่เข้าใจว่าความเสี่ยงนั้น คือส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน และทุกอย่างก็จบลงที่การทำงานหามรุ่งหามค่ำเป็นปีๆ ซึ่งคนสีแดงเข้าใจเรื่องนี้ตั้งแต่ต้น และก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรแม้แต่นิดเดียวค่ะ พูดแบบรวมๆแล้วก็คือว่าคนสีแดงมีจุดแข็งที่ทรงพลังมากนะคะ พวกเขามีความชัดเจนเรื่องของการสื่อสารสุดๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าคือคุณไม่จำเป็นต้องมองหาเลยว่าใครเป็นคนสีแดง เขาแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาเป็นคนสีแดง คนสีแดงเขาจะไม่ยึดติดกับมุมมองเดิมๆ ถ้าเกิดว่ารู้ว่ามีทางออกที่ดีกว่าเดิม พวกเขาจะเป็นคนที่คิดเร็ว ทำเร็ว พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ลักษณะนิสัยแบบนี้ก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าคนสีแดงเนี่ยจะไม่ปฏิเสธความคิดของคนอื่น ถ้าหากว่าตัวเองคิดอะไรไม่ออก เพราะคิดว่ามันก็คุ้มค่านะคะ ถ้าคำแนะนำนั้นสามารถผลักดันทำให้เกิดการพัฒนาไปข้างหน้าได้ ซึ่งบางครั้งการตัดสินใจอาจจะเร็วเกินไปหน่อย แต่ความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ก็ช่วยให้สิ่งต่างๆไม่หยุดนิ่ง และก็เกิดความยืดหยุ่น ถ้าอะไรก็ตามนะคะ เกิดหยุดอยู่กับที่เป็นเวลานาน ซึ่งบางทีค่ะ อาจจะแค่ 2-3 สัปดาห์ คนสีแดงจะพลิกสถานการณ์ชนิดแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกเครียดกับสิ่งนี้ก็ได้ แต่ถ้าถามคนสีแดงว่าทำไมถึงเปลี่ยนสิ่งที่ดีอยู่แล้ว คำตอบอาจจะเป็นประมาณว่าก็เพราะว่าฉันทำได้อีกไง ฉันทำได้ดีกว่านี้ไง แน่นอนค่ะว่านิสัยแบบนี้ย่อมมีข้อเสีย คนสีแดงจะเป็นคนที่เบื่อง่ายกับอะไรที่เดิมๆ ถ้าเกิดว่าสามารถเปลี่ยนมันให้ดีขึ้นได้ เขาก็จะเปลี่ยนมันซะเลยค่ะ ยกตัวอย่างคนดังที่เป็นสีแดงนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นสตีฟ จ็อบส์ แฟรงคลิน รูสเวลต์ วีนัส วิลเลียม หรือว่ามาร์กาเร็ต และก็ยังมีบารัก โอบามา และก็รวมถึงแม่ชีเทเรซาอีกด้วย และทุกคนที่ได้กล่าวมาก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้นำ เป็นคนสำคัญของโลกทั้งสิ้นนะคะ ต่อมาก็คือคนที่มีความเป็นสีเหลืองนะคะ คนสีเหลืองก็คือจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี มีความร่าเริง และก็มองเห็นแต่อนาคตที่สดใสค่ะ คนสีนี้มีชีวิตอยู่เพื่อใช้ชีวิตให้คุ้มค่า และก็มองหาโอกาสที่จะสนุกค่ะ ชีวิตของคนสีนี้จะขับเคลื่อนด้วยความสุขและเสียงหัวเราะ คนสีเหลืองดูไม่ยากค่ะ ก็คือคนที่พูดไม่หยุดนั่นแหละค่ะ คนที่ตอบคำถามมากกว่าตั้งคำถาม โดยมักจะตอบคำถามที่ยังไม่มีใครถามเลยด้วยซ้ำ คนที่ตอบคำถามด้วยการสาธยายเรื่องราวที่อาจจะเกี่ยวหรือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่คุยอยู่เลยก็ได้ แต่นั่นไม่สำคัญนะคะ เพราะว่าคนคนนี้จะพาคุณไปสู่อารมณ์ที่เบิกบานใจ คนสีนี้เป็นคนที่สนุกสนาน สามารถทำให้คนอื่นอารมณ์ดี แล้วก็มีอะไรที่สนุกสนุกเกิดขึ้นรอบตัวได้นะ เขารู้ว่าจะสามารถเรียกร้องความสนใจของคนอื่น ให้สนใจเขาได้ยังไง ใครที่มีความเป็นสีเหลืองเยอะ ก็จะให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์ คนสีนี้นะคะจะชอบออกไปข้างนอก เป็นคนที่โน้มน้าวเก่ง กระตือรือร้น คึกคัก และก็มีความสุขกับการพูดถึงความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อคนอื่น บางครั้งก็รวมถึงต่อคนแปลกหน้าด้วย คนสีเหลืองคุยกับใครก็ได้ ไม่ได้รู้สึกอาย และก็มองคนส่วนใหญ่ที่เจอว่าน่าคบไปหมด ถึงขนาดมองคนแปลกหน้าในด้านบวกว่าเป็นเพื่อนที่เราไม่เคยพบกันมาก่อนเท่านั้นเอง หลายคนอาจจะสังเกตเห็นว่าคนสีเหลืองยิ้ม และก็หัวเราะตลอดเวลา ซึ่งก็เป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งนะคะของคนสีนี้แบบไม่ต้องสงสัยเลย นิสัยของการมองโลกในแง่ดีนั้นชัดเจนมาก คนสีเหลืองจะเปลี่ยนไปด้วยพลังเหมือนกับคนสีแดง จะมองเกือบทุกอย่างว่าน่าสนใจ และก็อยากรู้อยากเห็นมากกว่าคนอื่น และคนสีนี้ก็จะเพลิดเพลินกับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามา คนสีเหลืองจะมีความสามารถที่ไม่เหมือนใครในเรื่องของปรับนู่นเปลี่ยนนี่ พูดง่ายๆก็คือว่าคนเหล่านี้ค่ะ สามารถพลิกทุกอย่างแบบกลับหัวกลับหาง แล้วก็คิดนอกกรอบได้ คุณจะเรียกความสามารถนี้ว่าอะไรก็ได้นะคะ แต่วิธีคิดของคนสีนี้ไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนเสมอไป บางคนก็จะบอกว่าคนสีเหลืองเนี่ยเป็นพวกสาริกาลิ้นทอง เพราะเขาจะเป็นคนที่พูดจาโน้มน้าวชักจูงเก่ง คนสีเหลืองเนี่ยถือว่าเป็นปรมาจารย์แห่งการพูด ให้คนเปลี่ยนใจมายืนในฝั่งที่ตัวเองต้องการได้ง่ายมากค่ะ สำหรับคนดังที่เป็นสีเหลืองนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น โอปราห์วินฟรี โรบิน วิลเลียมนะคะ ต่อมาคือคนสีเขียวค่ะ คนสีเขียวเนี่ยมีเยอะที่สุดนะคะ สามารถพบได้ทุกหนทุกแห่ง คนสีนี้จะมีลักษณะของทุกสีเอามาหารเฉลี่ยกัน อย่างสีแดงก็จะเน้นที่ประสิทธิภาพ สีเหลืองก็จะเน้นสบายๆ และก็สร้างสรรค์ สีน้ำเงินก็จะเป็นคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบ ส่วนสีเขียวก็จะมีความสมดุลมากกว่าเพื่อนเลย คนสีเขียวก็จะคานลักษณะพฤติกรรมอันสุดโต่งของสีอื่นได้อย่างลงตัว ซึ่งฮิปโปคราติสนะคะ ก็ได้เรียกคนแบบนี้ว่า คนเฉื่อย คนที่เป็นชนเผ่า มีความสงบเยือกเย็น ง่ายๆ สบายๆ จริงๆแล้วก็คือว่าไม่ใช่ทุกคนจะสามารถสุดโต่งกับอะไรทุกเรื่องได้ ไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีวันทำอะไรสำเร็จได้ ถ้าทุกคนเป็นผู้นำที่มุ่งมั่น ก็จะที่เหลือก็ไม่มีใครที่เป็นผู้ตามนะ ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบที่จะเป็นฝ่ายให้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน ก็จะไม่เหลือใครที่ต้องการได้รับความบันเทิง และถ้าเกิดว่าทุกคนชอบความสมบูรณ์แบบทุกอย่างทุกรายละเอียด ก็จะไม่เหลืออะไรให้ต้องจัดระเบียบ นี่หมายความว่าคนสีเขียวจะไม่โดดเด้งออกมาเหมือนกับสีอื่น และก็มักจะทำให้สถานการณ์สงบเรียบร้อย ในขณะที่สีแดงและสีเหลืองเนี่ยจะออกตัวแรงมาก ส่วนสีเขียวก็จะมีความสงบเยือกเย็นมากกว่า แต่ส่วนสีน้ำเงินก็จะเป็นคนที่จะชอบติดอยู่กับรายละเอียด สีเขียวจะมีความพยายามที่จะเดินไปในทิศทางที่แบบถูกต้อง ถ้าคุณมีเพื่อนสักคนนะคะที่เป็นสีเขียว เพื่อนคนนี้จะไม่พยายามทำอะไรเกินหน้าเกินตาคุณ จะไม่เรียกร้องเอานู่นเอานี่อยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะไม่มองคุณว่าเป็นคู่แข่ง คุณอาจจะมองว่าคนสีเขียวเนี่ยจะเป็นคนที่สบายๆกว่าสีอื่น เพราะว่าพวกเขาไม่ได้มีความมุ่งมั่นที่แรงกล้าเหมือนกับสี ก็ไม่ได้รู้เยอะเหมือนกับสีเหลือง แล้วก็ไม่ได้เจ้าระเบียบเหมือนสีน้ำเงิน และด้วยเหตุผลแบบนี้เองค่ะ ที่ทำให้คนสีเขียวสามารถทำอะไรด้วยได้ง่ายๆ พวกเขาจะปล่อยให้คุณเป็นตัวของตัวเอง ไม่ได้เรียกร้องอะไรมากมาย และก็ไม่เคยจุกจิกโดยที่ไม่จำเป็น โดยปกติแล้วค่ะ คนสีเขียวจะพยายามปรับเข้าหาคนอื่น ทำให้พวกเขามีอารมณ์ที่ค่อนข้างจะเสถียรกว่าคนอื่น คนที่เป็นสีเขียวเหมาะที่จะเป็นคนให้สติคนสีเหลืองที่กำลังสับสนวุ่นวาย และก็กระตุ้นคนสีน้ำเงินค่ะ ที่บางครั้งก็เย็นชาเกินไป คนสีเขียวเปรียบเสมือนกับตัวแทนของความเมตตา คุณสามารถคาดหวังความช่วยเหลือทุกครั้งที่คุณต้องการได้ เป็นที่รู้จักกันดีนะคะว่าคนสีเขียวนั้นจะให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ และก็พร้อมจะทำทุกอย่างที่สามารถทำได้เพื่อรักษาความสัมพันธ์กับคุณ ไม่ว่าคุณจะเกิดวันไหนเมื่อไรลูกของคุณเกิดวันไหนหรือว่ารายละเอียดข้อมูลยิบย่อยเขาก็จำได้หมดค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณคือเพื่อนของเขา และเขาก็ว่ากันว่าคนสีนี้ค่ะ สีเขียวคือนักฟังที่ดีที่สุด อันนี้คือเรื่องจริงมาก และคนสีเขียวนะคะ เขาจะรู้ตัวเองค่ะว่าเขาเนี่ยมีความเป็นมิตร มีความสงบเยือกเย็น สามารถไว้วางใจได้ รู้จักความเกรงใจ ก็น่าคบคนนึงแหละเนาะ เขามีความอดทน สามารถคาดเดาได้ว่าจะทำอะไร มีความมั่นคง รู้จักทำงานเป็นทีม รู้จักกาลเทศะ คิดถึงคนอื่นเสมอนะคะ และก็เป็นนักฟังที่ดี ถ้าเกิดว่าคนสีเขียวนั้นรับปากว่าจะทำอะไรสักอย่าง คุณสามารถมั่นใจได้เลยนะคะว่าจะเป็นไปตามนั้น คนสีเขียวจะทำตามที่พูด ถ้าอยู่ในขอบเขตที่ สามารถทำได้ ก็อาจจะไม่ได้รวดเร็วทันใจค่ะ แต่ก็จะเสร็จทันตามกรอบเวลาที่เขาตั้งไว้อย่างแน่นอน คนสีเขียวเขาไม่ชอบผิดคำพูดนะคะ เพราะว่ากลัวคนอื่นจะต้องเดือดร้อนเพราะเขานั่นเอง แล้วเพราะอะไร ทุกคนจึงทำงานกับคนสีเขียวได้ดี ก็เป็นหัวข้อที่น่าถกเถียงนะคะ แต่คำตอบก็คือว่าเพราะว่าคนสีนี้ไม่ชอบความขัดแย้ง แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเป็นเพราะว่าคนสีนี้เนี่ยมีความปรารถนาที่จะทำให้คนรอบข้างมีความสุข และก็พึงพอใจที่สุดนั่นเอง ยกตัวอย่างคนดังที่เป็นสีเขียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมหาตมะคานธี มิเชล โอบามา และก็จิมมี่ คาร์เตอร์ รวมถึงพระเยซูด้วย ก็ถือว่าเป็นสีเขียวค่ะ ต่อมาคือคนสีน้ำเงินนะคะ ก็จะเป็นคนที่ชอบไล่ล่าหาความสมบูรณ์แบบ คนสีน้ำเงินจะไม่ได้เรื่องมากกับตัวเองนะคะ แต่จะคอยเฝ้าระวังสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว ในขณะที่คนสีเขียวออกแนวจะอะไรก็ได้ คนสีน้ำเงินจะออกแนวทุกอย่างจะต้องเป๊ะ และก็อยู่เบื้องหลัง จะคอยวิเคราะห์แยกแยะ แล้วก็ประเมินผลนะคะ คนสีน้ำเงินเขาไม่จำเป็นต้องบอกทุกคนว่าเขารู้อะไรบ้าง แต่แน่นอนค่ะ คนสีนี้ไม่ได้รู้ทุกอย่าง แต่ถ้าสีน้ำเงินพูดอะไรสักอย่าง คุณสามารถเชื่อได้เลยว่าคือเรื่องจริงค่ะ เพราะเขามีความแม่นยำ มีความรอบคอบ มีความตรงไปตรงมา เน้นที่รายละเอียด คิดเป็นเหตุเป็นผล ทำเป็นขั้นเป็นตอน มีความเป็นระเบียบ เน้นที่คุณภาพ มีการคิดทบทวนทุกอย่างนะคะ ทำอะไรก็จะต้องเป็นระบบ มีความถี่ถ้วนรอบคอบ และก็ไม่ได้เรียกร้องความสนใจ และเป็นคนที่ช่างถ่อมตัวค่ะ คือคนสีน้ำเงินเนี่ยเขารู้แค่ว่าตัวเองเจ๋งคนเดียวก็พอแล้ว แทบจะหาไม่ได้เลยนะคะสำหรับคนสีน้ำเงินแท้ๆ ที่อยากจะมีความโดดเด่น หรือว่าอยากจะป่าวประกาศให้โลกรู้ว่าตัวเองเนี่ยเก่ง คนสีน้ำเงินจะมีความระมัดระวังในทุกอย่างทุกเรื่องนะคะ จะต้องปลอดภัยไว้ก่อน ในขณะที่คนสีแดงหรือว่าสีเหลืองจะเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย คนสีน้ำเงินจะประวิงเวลาและก็จะคิดทบทวนทุกอย่างอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อาจจะมีปัจจัยอื่นที่ต้องคำนึงถึงด้วยนะคะ แล้วเขาจะต้องรู้ลึกรู้จริงให้มากที่สุดก่อนที่จะทำอะไรสักอย่าง บางครั้งคนสีน้ำเงินก็ถึงขั้นไม่ยอมทำอะไรเลย เพราะไม่สามารถประเมินความเสี่ยงได้ เพราะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่รู้ลึกพอ จะต้องมีอะไรมากกว่านี้อีกที่ฉันยังไม่รู้ ฉันก็เลยยังไม่ทำดีกว่า เพราะว่าฉันไม่อยากเสี่ยง ถ้าคิดเยอะเกินไปแล้วไม่ได้ลงมือทำ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสียนะคะ แต่ข้อดีของเขาก็คือ สีน้ำเงินจะไม่ถูกหลอกได้อย่างง่ายดาย เพราะว่าเขาจะคิดและวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว และบุคลิกภายนอกของเขาก็จะเป็นคนที่นิ่งๆนะคะ ไม่ชอบแสดงออก พวกเขามีความสงบเยือกเย็นและมั่นคง เหมือนกับน้ำในมหาสมุทร ภายนอกอาจจะดูเงียบสงบ แต่ลึกลงไปอาจจะเกิดอะไรขึ้นอยู่ก็ได้ค่ะ ที่บอกว่าไม่ได้ชอบแสดงออก แต่ไม่ได้หมายความว่าเงียบสงบ แค่หมายถึงว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นภายใน ผลของมันก็คือความเงียบ และเหตุผลที่พวกเขาเงียบก็คือว่าเขารู้สึกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องให้ใครได้ยิน ซึ่งต่างจากคนสีเหลืองมากเลยนะคะ ก็เหมือนกับอยู่ขั้วตรงข้ามกันเลยค่ะ พวกเขาชอบเป็นคนที่สังเกตการณ์มากกว่าเป็นศูนย์รวมความสนใจนะคะ พวกเขาชอบอยู่วงนอกของกลุ่ม เพื่อที่จะคอยสังเกต แล้วก็บันทึกทุกสิ่งที่เพื่อนๆได้พูดกัน อย่าลืมนะคะว่าค่านิยมของคนสีน้ำเงินก็คือ การเงียบเป็นสิ่งที่ดี ถ้าไม่ได้มีอะไรจะพูด ก็เงียบจะดีสักกว่า และตัวอย่างคนดังที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ ก็อย่างเช่นบิลเกต อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ พวกเขาเหล่านี้ล้วนใส่ใจกับรายละเอียดทั้งสิ้นเลยค่ะ ขอทบทวนพฤติกรรมหลักของแต่ละสีกันอีกรอบนะคะ คือคนสีแดงก็จะเป็นคนที่มีความฉับไว และก็ยินดีมากที่จะรับบทเป็นผู้นำถ้าจำเป็น สามารถทำอะไรก็ได้ สำเร็จได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่าถ้าติดเครื่องแล้วก็จะกลายเป็นคนที่เจ้ากี้เจ้าการจนยากที่จะรับมือได้ และก็ทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นได้เรื่อยๆ ต่อมาคนสีเหลืองก็คือจะเป็นออกแนวสนุกค่ะ มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ทำให้คนอื่นอารมณ์ดีไม่ว่าจะอยู่กับใครก็ตาม แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อไหร่ที่ได้โอกาสเต็มที่ คนสีเหลืองก็จะพูดอยู่คนเดียวไม่หยุดค่ะ จนคนอื่นพูดไม่ทัน และเรื่องที่พูดก็จะห่างไกลจากความจริงไปเรื่อยๆ ต่อมาคนสีเขียวนะคะ ก็คือมีความเป็นกันเอง และก็เข้ากับคนง่าย เพราะว่าคนสีนี้น่าอยู่ใกล้ และก็ใส่ใจคนอื่นอย่างแท้จริง แต่น่าเสียดายที่พวกเขาอาจจะเรื่อยๆเฉยๆไปหน่อย และก็ไม่ค่อยชัดเจน สุดท้ายแล้วการทำอะไรกับใครก็ตามที่ไม่มีจุดยืนที่ชัดเจนก็ถือว่าเป็นเรื่องยาก และการตัดสินใจอะไรไม่ได้ มันก็ดูดพลังคนอื่นเหมือนกันนั่นเอง และต่อมาคนสีน้ำเงินค่ะ คนสีนี้เขาเป็นนักคิดวิเคราะห์ มีความสุขุมเยือกเย็น มีสติ และก็คิดก่อนพูด ความสามารถในการควบคุมสติให้สุขุมเยือกเย็น เป็นคุณสมบัติที่น่าอิจฉามากนะคะสำหรับคนที่ทำไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ความเป็นคนที่ช่างคิดวิเคราะห์ อาจจะส่งผลให้คิดมาก และก็ขี้สงสัยได้ง่าย ซึ่งทุกอย่างอาจจะดูน่าสงสัย และก็ดูน่ากลัวไปหมด การปรับตัวให้เข้ากับคนสีแดงนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะปรับให้เข้ากับคนสีแดง ก็คืออย่าช้า ทำทุกอย่างให้เร็ว ไม่ว่าจะเป็นการพูด แล้วก็การกระทำต่างๆ จะต้องเร็วนะคะ คนสีแดงเป็นคนที่ตรงประเด็นมาก เขาจะชอบอยู่กับคนที่สามารถบอกเขาได้ว่าตัวเองต้องการอะไร อย่าอ้ำอึ้ง ถ้าคุณมีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่อ้อมค้อมมากกว่าที่จะเข้าประเด็น ก็ยากนะคะ ที่คนสีแดงจะเข้าใจคุณ คนสีแดงจะรู้สึกเบื่อถ้าเกิดว่าคุณเยินเยอโดยไม่ได้จำเป็น ถ้าคุณอยากจะให้คนสีแดงสนอกสนใจ จงตัดเรื่องที่ไร้สาระออกไป สำคัญอย่างยิ่งเลยก็คือคุณจะต้องชัดเจนและตรงประเด็น กำหนดประเด็นสำคัญที่สุดที่คุณต้องการจะพูดให้ชัดเจน ถ้าเกิดว่าคุณมีเจ้านายเป็นคนสีแดง คุณก็จะเห็นเขาทำงานหนัก ซึ่งอาจจะทำงานหนักกว่าทุกคนที่คุณเคยพบเจอก็ได้ แล้วก็ชอบทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน ถ้าเกิดว่าคุณมีเจ้านายแบบนี้ก็จงแสดงให้เห็นว่าคุณทำงานหนัก คุณไม่จำเป็นต้องเข้าไปรายงานตลอดทุก 5 นาทีว่าคุณทำอะไรถึงไหนแล้ว แต่คุณควรจะรายงานเป็นประจำว่าคุณทำอะไรไปบ้างแล้วนะคะ และก็นำเสนอแบบกระชับชัดเจนถึงความพยายามของคุณนั่นเอง และก็จำไว้ด้วยนะคะว่าการโหวกเวกโวยวายเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่คนสีแดงใช้ และก็ได้ผลมานานมาก อย่างสมัยที่ยังเป็นเด็ก คนสีแดงอาจจะใช้วิธีการในการทะเลาะเพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ และก็เป็นไปได้มากเลยค่ะที่ครอบครัวของคนสีแดงจะต้องเจอกับระเบิดอารมณ์ของคนสีนี้ตั้งแต่ยังเด็ก และก็พนันได้เลยนะคะว่าคนในครอบครัวก็จะยอมแพ้เมื่อเจอกับการจะต้องร้องเสียงดังลั่น แล้วน้อยคนที่จะพูดกับสีนี้แบบตรงๆเกี่ยวกับพฤติกรรมเหล่านั้น ซึ่งหมายความว่าการเรียกร้องให้พูดคุยกันอย่างสงบมากยิ่งขึ้น ก็อาจจะนำไปสู่การขึ้นเสียงหนักกว่าเดิมได้ง่ายๆ เพราะสิ่งหนึ่งที่คนสีแดงเกลียดมากกว่าอะไรทั้งสิ้นก็คือการที่คนบอกให้ตัวเองนั้นลดเสียงลง ต่อมาการปรับตัวให้เข้ากับคนสีเหลืองนะคะ คือหลักๆแล้วคนสีเหลืองไม่ได้กลัวความขัดแย้ง ถ้าอะไรบางอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่คิด คนสีนี้จะหัวเสียขึ้นมาได้ทันที แต่ถ้าเป็นไปได้คนสีเหลืองก็จะชอบบรรยากาศที่สนุกน่ารื่นรมและก็สบายๆมากกว่านะคะ และคนสีนี้จะมีพลังสูงมากนะคะ เวลาที่ทุกคนเนี่ยมีความเป็นมิตรและก็บรรยากาศสดใสร่าเริง ในขณะที่คนสีแดงจะเน้นความเร็ว คนสีเหลืองจะเน้นที่ความใหม่ล่าสุด และก็ความยิ่งใหญ่อลังการที่สุด คำว่าใหม่มีความหมายเดียวกันกับคำว่าดีนะคะสำหรับคนสีเหลือง และถ้าเกิดว่าคุณอยากจะขายอะไรสักอย่างให้กับสีเหลือง ก็จงใช้สำนวนอย่างเช่น ทันสมัยสุดๆ ก็เพิ่งพัฒนาขึ้นมาใหม่ หรืออาจจะบอกว่าไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะ คนสีเหลืองก็จะแบบตาลุกวาวในทันทีเลยค่ะ แล้วก็จะเกิดความสนใจกับสินค้านั้นด้วย จำไว้เลยนะคะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับสีเหลืองก็คือดูดีตลอดเวลา คนสีนี้มีอัตราที่สูงมากพอๆกับสีแดง พวกเขาชอบได้รับความสนใจ และก็ชอบเอาตัวเองเข้าไปอยู่ตรงจุดที่มีคนสนใจมากกว่าใครๆเลยค่ะ พวกเขาชอบมากถ้าเกิดว่าได้อยู่ตรงศูนย์กลางของความเคลื่อนไหว สีเหลืองเป็นคนที่พูดเก่ง แต่งานไม่ค่อยจะเดิน เพราะเอาแต่พูดค่ะ ถ้าหากว่าคุณต้องการจะช่วยเพื่อนที่เป็นสีเหลือง สิ่งที่คุณจะต้องทำให้ได้ก็คือโน้มน้าวให้คนสีนี้ลงมือทำ พยายามที่จะผลักดันแต่ไม่ต้องแรง คิดซะว่าพวกเขาเป็นเด็กแล้วกันค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใจดีและก็ชัดเจน เพราะถ้าคนสีเหลืองสังเกตเห็นว่าคุณกำลังวางตัวที่แบบคอยไล่บี้งานเนี่ย เขาจะเกิดความรู้สึกต่อต้าน เพราะว่าเขาเกลียดความรู้สึกที่ถูกควบคุมนั่นเอง ต่อมาคือการปรับตัวเข้ากับคนสีเขียวนะคะ ความมั่นคงปลอดภัยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคนสีเขียวเลย คนสีเขียวเขาจะมีความกังวลกับทุกอย่างที่อาจจะเกิดขึ้น คนสีนี้เขาไม่ชอบความรู้สึกไม่มั่นคง หรือว่าไม่ปลอดภัย และก็จะจัดการกับความรู้สึกนี้ด้วยการซ่อนมันเอาไว้ค่ะ ซ่อนไว้ไม่ให้เห็น ก็เหมือนกับว่าไม่ได้มีมันอยู่นั่นเอง คนสีเขียวจะไม่ชอบอยู่ในที่ทำให้รู้สึกว่าเสี่ยงเกินไป คนสีนี้จะพยายามหาความมั่นคง และก็ไม่ได้ต้องการแม้แต่จะคิดถึงการทำอะไรที่เสี่ยงมากจนเกินไป คนสีเขียวเขาจะไม่ชอบวันหยุดที่เต็มไปด้วยตารางกิจกรรมแบบแน่นๆนะคะ ไม่ว่าจะไปเยี่ยมพ่อแม่ของแฟน การจัดปิกนิกพา ครอบครัวไปเตะบอลไปทำกิจกรรมไปทำความสะอาด เชิญเพื่อนมากินข้าวที่บ้านหรือว่าทุกอย่างนะคะเป็นภาระสำหรับคนสีนี้นะคะและครึ่งหนึ่งของเวลาทั้งหมดก็ทำอะไรไม่ค่อยจะเสร็จสักอย่างคนสีเขียวมักจะหลบเลี่ยงสายตาและก็หายตัวไปเลยคนสีนี้เขาต้องการความเงียบสงบเพื่อที่จะทำสิ่งที่ตัวเองรู้สึกถนัดที่สุดความเงียบสงบแหละค่ะที่ทำให้เขารู้สึกปลอดภัยและก็มีความสุขฉะนั้นแล้วนะคะความมั่นคงและการสามารถคาดเดาได้ล่วงหน้ามีค่าสำหรับคนสีเขียวมากเลยค่ะสำหรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนั้นเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ยากที่สุดสำหรับคนสีเขียวยิ่งเปลี่ยนเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งแย่มากยิ่งขึ้นเท่านั้นฉะนั้นนะคะยิ่งวงล้อแห่งการเปลี่ยนแปลงในสังคมหมุนเร็วเท่าไหร่คนที่ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงก็จะยิ่งใจไม่ค่อยดีมากยิ่งขึ้นแล้วถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้คนสีเขียวยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะคะคุณจะต้องเตรียมตัวเองให้มีความอดทนพอสมควรเลยค่ะก็เริ่มที่การแบ่งกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงออกเป็นขั้นตอนแล้วก็ค่อยๆโน้มน้าวเขาไปทีละขั้นโดยใช้เวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์เพื่อที่จะพยายามเอาชนะใจเขาให้ได้และก็ระบุทุกอย่างต้องให้มันชัดเจนและขอพูดตามตรงเลยนะคะว่าคุณสมบัติของคนสีเขียวเนี่ยไม่ใช่คุณสมบัติของคนที่จะเป็นผู้นำเพราะว่าการเป็นผู้นำนั้นจะเกี่ยวข้องกับความเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้นค่ะแต่สีเขียวส่วนใหญ่ไม่ได้ชอบการเปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าคุณสมบัติของสีเขียวไม่เหมาะกับการเป็นผู้นำนะคะแต่สีเขียวที่เก่งๆก็มีเยอะมากที่มีสีอื่นผสมอยู่ด้วยก็อาจจะมีความเป็นผู้นำเพราะการไม่ต้องแบกความรับผิดชอบอะไรเลยจะช่วยให้รู้สึกสบายก็คิดว่าเราทุกคนขี้เกียจอยู่ในระดับหนึ่งแหละเนาะเราอาจจะมีความรู้สึกเป็นอิสระที่ไม่ต้องรับผิดชอบไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องคอยตัดสินใจและก็เป็นแค่ผู้ตามแน่นอนค่ะจะขี้เกียจแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยแต่คนสีเขียวเขาได้พัฒนาความขี้เกียจให้กลายเป็นศิลปะในรูปแบบหนึ่งก็คือพวกเขาไม่ต้องการที่จะรับผิดชอบอะไรเลยเนื่องจากข้อที่1ความรับผิดชอบอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งได้ถ้าเกิดว่าใครสักคนไม่ได้เห็นด้วยกับการตัดสินใจและ2ก็คือว่าอาจจะต้องทำงานเพิ่มอีกมากก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยฉะนั้นคนสีเขียวจึงหลบเลี่ยงความรับผิดชอบให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นั่นเองค่ะแล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับกลุ่มคนสีเขียวจำนวนมากคุณก็ต้องเป็นผู้นำคุณจะต้องกำหนดทิศทางให้ชัดเจนนะคะและในบางกรณีก็ต้องลงมาขับเคลื่อนด้วยตัวเองคือการขอให้กลุ่มคนสีเขียวแก้ปัญหาอะไรสักอย่างด้วยตัวเองมันก็เหมือนกับการพยายามเข็นครกขึ้นภูเขานะคะถ้าคุณไม่ได้ลงไปกำกับด้วยตัวเองพวกเขาก็จะไม่ได้เริ่มลงมือทำอะไรเลยและต่อมาการปรับตัวให้เข้ากับคนสีน้ำเงินนะคะคนสีน้ำเงินเขาจะเป็นคนที่เน้นรายละเอียดรายละเอียดถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากกับการสื่อสารกับคนสีน้ำเงินค่ะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสื่อสารให้กับคนสีนี้เข้าใจจริงๆคุณจะต้องมีความแม่นยำมากความไม่รอบคอบหรือว่ามองข้ามรายละเอียดเป็นเรื่องที่ไม่น่าพึงพอใจสำหรับเขา สำหรับคนสีน้ำเงินแล้วไม่มีอะไรแทนความคุณภาพได้ ทุกอย่างนอกเหนือจากนี้มีความสำคัญรองลงมา ส่วนเรื่องอื่นๆนะคะที่เขาใส่ใจก็ล้วนมาจากความปรารถนาที่ฝังลึกที่จะให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ perfect ค่ะ คนสีน้ำเงินเขาจะไม่ได้มีความสุขเลย ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำงานตามมาตรฐานที่ตัวเองตั้งไว้ และประเด็นสำคัญนะไม่ได้อยู่ที่ว่างานจำเป็นที่จะต้องได้คุณภาพระดับไหน มันเป็นแค่ความเชื่อของสีนี้ค่ะว่าจะต้องทำสิ่งต่างๆให้ถูกต้องและเหมาะสมที่สุด ถ้าคุณอยากจะให้คนสีน้ำเงินประทับใจ คุณจะต้องทำงานให้ละเอียดเป็นพิเศษ เพื่อที่จะไม่ให้สีน้ำเงินมองว่าคุณอะทำงานชุ่ยแล้วก็ไม่รอบคอบสำหรับคนสีน้ำเงินแล้วนะคะ การเร่งรีบเหมาะกับการทำงานของคนชุ่ยเท่านั้น ถ้าจะบอกให้คนสีน้ำเงินเร่งรีบก็ได้ค่ะ แต่มันจะเหมือนกับเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ความเร็วไม่ใช่เป้าหมายของคนสีน้ำเงิน คนสีนี้เขาจะคิดว่าเวลาทำงานเนี่ยจะต้องระวังเอาไว้ก่อน เพื่อที่จะไม่ต้องมาแก้ไขในภายหลัง จะได้ไม่ต้องเสียเวลามากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าการเรียนรู้ลักษณะของคนสีอื่น ก็จะทำให้เราสามารถอยู่ร่วมกันกับคนสีนั้นได้ดียิ่งขึ้น เมื่อรู้แล้วว่าทุกคนมีความแตกต่างกัน ก็คือว่ามีส่วนผสมของสีที่แตกต่างกัน ดังนั้นก็จะเป็นการดีมากนะคะ ถ้าหากว่าเราเรียนรู้ลักษณะนิสัยของคนแต่ละสี และก็ปรับ mindset ของเราให้สามารถอยู่ร่วมกับสีอื่นได้ สีที่แตกต่างกันก็ทำให้การแสดงออกทางภาษา ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาษาพูด ภาษากาย ก็จะแตกต่างกันเช่นกัน คนแต่ละสีก็จะมีการแสดงออกท่าทางที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นท่าทาง การใช้สายตา การใช้น้ำเสียง รวมถึงการใช้สีหน้าเพื่อประกอบอารมณ์อื่นๆด้วย ฉะนั้นเราควรที่จะฝึกอ่านคนนะคะ ว่าคนที่เราต้องการคุยด้วยนั้นเป็นสีอะไร ถ้าเกิดคุณมีความเชี่ยวชาญในการอ่านคน ก็จะนำมาซึ่งความเชี่ยวชาญในการปรับตัวได้เก่ง เข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตาม นี่คือสุภาษิตไทยที่สามารถสะท้อนสิ่งที่หนังสือเล่มนี้บอกได้ดี นั่นก็คือการปรับตัวนั่นเอง เมื่อคุณเชี่ยวชาญในการอ่านคน คุณก็จะสามารถปรับตัวเข้ากับเขา และก็ทำตัวในแบบที่เขาคุ้นเคย ในเรื่องของการปรับตัวเนี่ยค่ะ ตามหลักการของ NLP แล้วจะเรียกสิ่งนี้ว่าการสร้างสะพานสานสัมพันธ์กับคนอื่นนะ แล้วเมื่อเราเชื่อมสัมพันธ์หรือว่าปรับตัวแล้วการสื่อสารกับคนอื่น มันก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ในการสื่อสารหรือว่าการพูดคุยกับคนสีอื่นนั้น ก็จะมีทั้งเรื่องที่ดี และก็เรื่องที่อาจจะเป็นข่าวร้าย การที่คุณเข้าใจลักษณะของคนสีอื่น ก็จะทำให้คุณนั้นสื่อสารกับเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายก็ตาม